แต่พี่ก็เหมือนพี่ชายขวัญฟ้า20 ปีที่ผ่านมา พี่เลี้ยงดูขวัญฟ้า พี่ให้ความรักความอบอุ่นขวัญฟ้ามาตลอด เราลำบากมาด้วยกันพี่ ปลาทูตัวเดียวเรายังแบ่งกันกินได้ พี่ยังเลี้ยงขวัญฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้ได้ แต่พอตอนนี้ขวัญฟ้าจะไปเป็นเจ้า ขวัญฟ้ากำลังจะสุขสบายแล้วพี่จะให้ขวัญฟ้าทิ้งพี่ไว้ที่นี่ได้ยังไง วัน พี่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แผ่นดินลานาไทยนะพี่ นวลจันทร์รอเราอยู่
ใช่
ทุกคนที่แผ่นดินลานาไทย เขาต้องต้อนรับพี่แน่นอน พี่ทิ้งพ่อไว้ที่นี่เถอะนะ พ่อก็คงอยากให้พี่ไปกับขวัญฟ้า ขวัญฟ้าขอร้องนะพี่พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
ไม่ไปหรอก ขวัญฟ้าไปเถอะ
ทำไมล่ะพี่ ทำไมพี่ไม่ไปกับขวัญฟ้าล่ะพี่ไอวัน ทำไม
เพราะว่าขวัญฟ้านะ ไปอยู่ลานนาไทย ขวัญฟ้ามีพ่อ ขวัญฟ้ามีแม่ ขวัญฟ้ายังมีหนวลอยู่ที่ลานนาไทยนะ แต่พี่ยังมีศพพ่อที่ฝังอยู่ที่แผ่นดินเชียงของ
พี่ไอวัน
ที่ทิ้งไปไม่ได้หรอก พี่เป็นคนเชียงของ ถ้าจะตาย
พี่ไปกับขวัญฟ้านะพี่
พี่ก็จะตายอยู่ที่เชียงของ
ไม่ พี่ตายไม่ได้นะพี่ไอวันพี่จะตายไม่ได้
ฟังพี่ให้ดี
พี่ต้องไปกับขวัญฟ้านะ
ขวัญฟ้าสัญญากับพี่นะ
เราไม่เคยแยกกันเลยนะพี่
ว่าไปแล้ว อย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
พี่ไอวัน
อย่าฆ่าคนเชียงของ
ไม่
ไป รีบไป
ไม่พี่ไปมานะพี่
รีบไป
พี่ไอวันไม่ไปพี่ไอวันพี่ไอวัน
ส่ง สู่รานาโดยยอมตายครับพี่น้อง
มึงปล่อยมันไปทำไม กูถาม มีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไร ที่ ไป
เสด็จพ่อ พ่อสตินะไหมคะ เสด็จพ่อคือทำอะไรมันไปตอนนี้ ถึงคิดจะฆ่ามันก็ตายเปล่า อย่าลืมสิไหมคะ ถึงแม้ว่าไอ้วัน มันจะไม่มีความหมายต่อแผ่นดินเชียงของ แต่ไอ้วัน มันยังมีความหมายต่อพี่ขวัญฟ้า ผมใจคิดว่า ไอ้วันคนนี้ มันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำ มันจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ทำให้ผมจะได้พบเจอขวัญฟ้าอีกครั้ง
สร้อยสุนทรี ฟังพ่อให้ดี พ่อให้คำมั่นสัญญา ว่าพ่อจะนำตัวไอ้วันกลับมาหาเจ้าให้เจ้าได้
ขวัญฟ้ากลับมา
เชียงรัฐ จะเตรียมกองทัพ นำโดยไอ้วัน พ่อจะบดขยี้รานนาไทย ให้อยู่ใต้องค์ตี
ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าจะกลับมาก่อน
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
จนป่านนี้แล้ว เพทายไพฑูรย์จะเป็นยังไงบ้าง พระยุรวงศ์ เราเป็นห่วงลูกชายของเราซะเหลือเกิน
เสด็จพ่อ
ก็เป็นห่วง กลับมาพอดีเลยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เพทายไพฑูรย์
กระหม่อมกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะและที่สำคัญกระหม่อมฉัน นำราชบุตรองค์โตเสด็จพี่ขวัญฟ้ากลับเข้าสู่ลานาไทยแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงนะลูก
นี่คือราชบุตรของเสด็จพ่อ
เขากราบพระบาท ถึงพระบิดาด้วยพะยะค่ะ
กระหม่อมดีใจด้วยพระเจ้าค่ะ
มันจะตามมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เริ่มเอาตัวเดีย
กูตามมา
ลูกพ่อ
ตามมา
20 ปีกับการรอคอยวันนี้สมหวังแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ขวัญฟ้า ตลอด20 ปีที่ผ่านมา พ่อเฝ้ารอการกลับมาของเจ้าทุกวัน วันนี้เป็นวันที่พ่อดีใจที่สุดที่ได้เห็นหน้าเจ้า
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ลูกพ่อ
ตลอดเวลา20 ปีที่ผ่านมา กระหม่อมฉันขวัญฟ้า เข้าใจมาโดยตลอด ว่ากระหม่อมฉันเป็นสายเลือดของแผ่นดินเชียงของ และมีพี่ชายเพียงคนเดียวที่คอยมอบความรัก มอบความอบอุ่นให้กับกระหม่อมฉัน คนคนนั้นก็คือพี่อ้ายวัน จนวันที่กระหม่อมฉันรอคอยนั้นได้มาถึง วันที่กระหม่อมฉันได้รู้ความจริง ว่าสร้อยช้างสามเสียน มันเป็นสิ่งยืนยันว่ากระหม่อมฉันขวัญฟ้า เป็นรัชทายาทของแผ่นดินลานนาไทย ทำให้กระหม่อมฉันได้กลับมา พบกับเสด็จพ่อ และแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกระหม่อมฉัน แต่กระหม่อมฉันก็ต้องเสียใจ ที่กระหม่อมฉันต้องจากกับพี่ชายที่กระหม่อมฉันรักมากที่สุด กระหม่อมฉันไม่รู้เลยว่าตอนนี้ พี่อาวันจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ากระหม่อมฉันเลือกได้ กระหม่อมฉันอยากให้พี่ไอวันเปลี่ยนใจมาอยู่ที่แผ่นดินลานาไทยด้วยกันพี่ยะค่ะ
ใจเย็นๆก่อนเถอะลูก สักวันหนึ่งบุญคุณที่อ้ายวันมีต่อเจ้า เจ้าจะได้เป็นคนตอบแทนมันเองนะลูก สร้อยช้างสามเสียนคือเครื่องยืนยันว่าเราทั้งสองคนเป็นพ่อเป็นลูกกัน แต่คนที่นำพาให้เจ้าได้กลับมาพบกับพ่อ คนคนนั้นเขาคือเมียของเจ้า นวลจันทร์อยู่ทางด้านนู้นลูกพ่อ
นวล นวล
พี่กลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
นวลไม่เป็นอะไรเลย
นวลกับพี่ปลอดภัยดีนะ
แต่พี่
พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษ
ทหาร
ทำไมไม่ตามพี่กลับมาด้วย
มีเรื่องอะไร
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดนี้ชาวเชียงของได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เชียง
เสด็จพ่อ ไอ้พวกชีของทัพตามมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ บอกแล้วต้องมา
จัดเตรียมกองทัพ วันนี้กูจะออกไปรับศึกกับเชียงของลูกน้องกูเอง
ช้าก่อนพี่ยะค่ะ เสด็จพ่อพี่ยะค่ะ ศึกครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็เพราะกระหม่อมฉันขวัญฟ้า กระหม่อมฉันจะขอไปเจรจาศึกในครั้งนี้เองพี่ยะค่ะ
ผลว่า
องค์เชียงของ
แต่
รักและเมตตากระหม่อมฉันเหมือนกับลูกชายคนหนึ่ง กระหม่อมฉันเชื่อว่าศึกสงครามมันต้องสิ้นสุดลงได้ โดยที่ไม่มีใครต้องเสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่คนเดียว กระหม่อมฉันจะรีบไปและจะรีบกลับมาพี่ยะค่ะ
เสด็จพี่ กระหม่อมทั้งสองติดตามไปด้วยได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องพี่ พี่ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงพี่
แต่ กระหม่อมตามไปช่วยได้นะ
เดี๋ยวก่อนพี่
อ้าวเฮ้ย
พี่เอาดาบของแม่ไปด้วย สัญญากับนวลได้ไหม ว่าเราจะต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน สัญญานะ
พี่ต้องกลับมาหานวลกับลูกอยู่แล้วพี่ไปก่อนนะนวล
รีบกลับมานะพี่ ดูแลตัวเองดีนะ
เสด็จพ่อ ไอ้พวกชีของไว้ใจไม่ได้ก็ผมคิดว่าเสด็จพี่จะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกพระเจ้าค่ะ
รีบตามไปช่วยขวัญฟ้ากับลูกพ่อไป
จะไปด้วยได้ไหมคะ
ทหารยกทัพกับศึกทางเชียงของ ไปอ้าว
เย้
เย้
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้องชมการแสดงไปเรื่อยนะครับ อ้าวเย้ ต นี้ไอ้วันถูกจับตัวเป็นตัวประกัน
กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ขอก้มกราบฝ่าพระบาท ต่อเสด็จพ่อเชียงของด้วยพี่ค่ะ
ขอบใจลูก ที่ยังอุตส่าห์เรียกพ่อ ขวัญฟ้า พ่อผิดอะไร สิ่งไหน ที่เจ้ายังไม่สมใจ หรือพ่อยังไม่ให้เจ้า หรือสร้อยสุนทรีทำอะไรให้เจ้า ต้องไม่พอใจ ทำไม ไม่พูดกันดีๆทำอย่างนี้ทำไม
ขอเดชะ เสด็จพ่อเชียงของรักและเมตตากระหม่อมฉันเป็นที่สุด ยากที่จะหาผู้ใดมาเปรียบได้ แต่มันถึงเวลาแล้วที่กระหม่อมฉัน จะต้องกลับมาสู่อ้อมอก ของผู้ที่เป็นพ่อ ผู้ที่ให้กำเนิดกระหม่อมฉันมา กระหม่อมฉันก็ทำถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ
ใช่ เธอทำถูกต้องแล้วขวัญฟ้า ที่เธอจะต้องกลับไปสู่อ้อมอกพ่อและแม่ ทำไมล่ะขวัญฟ้า การไปในครั้งนี้เธอไม่บอกลาฉันเลยสักคำ แต่ฉันเป็นตัวอะไรอะขวัญฟ้า เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ได้โปรดเธอ กลับไปกับฉันนะ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าฉันไม่มีเธอขวัญฟ้าฉันรักเธอนะ
สร้อยสุนทรี ฉันไม่เคยรักเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อปกป้องชีวิตเมียชีวิตลูกของฉัน
ขวัญฟ้า เธอไม่ต้องรักฉันก็ได้ ฉันขอแค่ ฉันตื่นลืมตามา ฉันได้พบหน้าเธอเป็นคนแรก แค่นี้ฉันก็มีความสุขมากพอแล้วฉันขอร้องกันได้โปรดให้ฉันว่าฉันก็ไว้ ไม่อยู่กับฉันเถอะนะขวัญฟ้า
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ฉันรักเธอ
เสด็จพ่อก็รู้ไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ ว่าความจริงแล้ว เรื่องราวระหว่างกระหม่อมฉันกับสร้อยสุนทรีมันคืออะไร เสด็จพ่อรู้ และเสด็จพ่อ จะให้กระหม่อมฉันยอมแบบนี้ต่อไปเหรอพะยะค่ะ ทั้งที่กระหม่อมฉันก็มีพ่อ มีลูกมีเมีย มีแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ชีวิตของคนอีกหลายชีวิตที่เฝ้ารอคอยกระหม่อมฉันกลับมา เสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันทอดทิ้งพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไร ที่กระหม่อมฉันมาพบเสด็จพ่อในวันนี้ ก็เพื่อที่จะมาทูลขอความเห็นใจ เพราะเสด็จพ่อเชียงของรักและเมตตาลูกเป็นที่สุด ลูกไม่อยากให้แผ่นดินลานาไทยและแผ่นดินเชียงของ ต้องมารบราฆ่าฟันกัน ให้ผู้คนมาล้มตาย เพียงเพราะกระหม่อมฉันขวัญฟ้าเพียงแค่คนเดียว อย่าเลยพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันหวังว่าเสด็จพ่อ จะเข้าใจหัวอกลูกคนนี้ ลูกกลับไปที่เชียงของไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับ ถ้ามึงแน่ใจ ได้ กูจะสั่งให้ทหารของเชียงของ ยิงธนูเพลิง เข้าสู่ราณาไทย
เสด็จพี่
มึงกล้าหรือเปล่า
ก็เอาสิวะ ไอ้พวกชาวเชียงของ ไม่ว่าใครไอ้หน้าไหน ที่มันก้าวเท้าเหยียบย่ำลานนาไทยแม้แต่ก้าวตีนกา กูจะตัดหัวมันทุกคน ไม่เว้นแม้แต่สมณะชีพราหมณ์ หรือลูกเด็กเล็กแดง
งั้นเจ้า ก็ฆ่าพี่เป็นคนแรก ไอ้วะ
คุณไพวัน
คำสัญญาของพี่ ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ พี่ไม่อยากเห็นเจ้าฆ่าคนเชียงของ แต่ถ้ามันจำเป็นนะ จำเป็นที่จะต้องฆ่าใคร ที่ไอวันคนนี้ ก็อยากจะขอ ให้เจ้า ฆ่าพี่เป็นคนแรก
พี่ไอวัน
ขวัญฟ้า ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมลูก ได้ยินพี่ไอ้วันมึงพูดแล้วใช่ไหม พ่อจะบอกอะไรให้นะ ไอ้วันพี่มึง อยู่แผ่นดินพ่อ มันก็มีค่า แค่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของพ่อผืนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้ามึง กล้าแตะต้อง หรือกล้าเอาชีวิตมึงมาแลก กับไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ หรือไม่ว่าหน้าไหนของไอ้อีรานาไทย แม้แต่ประมุขที่ยืนอยู่สูงสุด เห็นว่าไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนผืนนี้ของกู มันมีค่า เหนือกว่าแผ่นดินบ้านเกิดเมืองดอน ของพวกท่าน ก็จงแสดงตัวมา ก้าวออกมาให้กูเห็น แล้วกูกษัตริย์เชียงของ ก็จะถอยทัพกลับไว้
พี่ขวัญฟ้า วันที่พี่รอคอยนั้นมันมาถึงแล้วนะ เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะพี่ ถ้าขาดพี่ไอ้วันไปสักคน เรามันจะเรียกว่าครอบครัวได้ยังไง มันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ ที่พี่ไอ้วันจะต้องไม่ตาย พี่ตัดสินใจดีๆนะ ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง นึกถึงลูกด้วย พี่วัน ไปอยู่ด้วยกันนะพี่
ขวัญฟ้า นี่สินะลูก อ้ายวันนะ ผู้ที่ดูแลเจ้ามาแต่เล็กแต่น้อยนะลูก เราขอขอบใจเจ้านะ ที่เจ้าดูแล ขวัญฟ้ามาโดยตลอด ถ้าไม่มีเจ้าบางทีขวัญฟ้าอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เราไม่มีสิ่งใดจะมอบตอบแทนให้กับเจ้า นอกเสียจาก10 นิ้วของข้ากษัตริย์ผู้นำแห่งลานนาไทยเท่านั้น ที่จะมอบให้กับเจ้าได้
อย่าพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นคนดีเหลือเกิน ขอบใจมากนะลูก ขวัญฟ้า พ่อเฝ้ารอการกลับมาของเจ้า20 ปี แต่วันนี้ กลับมีสงครามติดตามเจ้ากลับมาด้วย ลองคิดดูลูก ถ้าเจ้าเป็นกษัตริย์ผู้นำ เจ้าจะตัดสินใจยังไง ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง กับลานนาไทยกับพ่อนะลูก
เสด็จพี่ เสด็จพี่คิดอะไรอยู่ ไม่ต้องคิดแล้ว น้องทั้งสองอยู่ตรงนี้แล้วไง แล้วน้องจะบอกให้นะ ว่าน้องทั้งสอง ไม่เคยกลัวพวกชาวเชียงของแม้แต่คนเดียว ขอเพียงสั่งคำเดียว น้องทั้งสองจะเหยียบย่ำไปที่เชียงของให้ราบไปหน้ากองเลย
ไหนล่ะ ฉันไม่เห็นมีอ้ายและอีหน้าไหน มันจะกล้าทำอะไรสักอย่างเลย คุณฟ้า เธอเป็นคนบังคับฉันเองนะ บังคับในสิ่งที่ฉันไม่อยากทำ เพราะอะไร ฉันทำทุกอย่างลงไป ฉันรักเธอนะคุณฟ้า แต่เธอไม่เคยรักฉันเลย ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอไม่น้อยไปกว่าอีนวลจันทร์มันซะเอง คุณฟ้า เธอลองคิดดูสิ เธอรักไอ้วันมันไม่ใช่เหรอ ไอ้วันมันมีบุญคุณต่อเธอไม่ใช่เหรอ เพียงแค่เธอเลือกฉัน กลับไปอยู่กินกับฉัน ศึกสงครามระหว่างลานาไทย กับแผ่นดินเชียงของ มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าหากว่าเธอเลือกที่จะไม่กลับไปกับฉัน ดาบเล่มมือของเธอ เธอก็ตัดหัวไอ้วันมันทิ้งซะ นี่คือสิ่งที่เธอจะต้องเลือก ถ้าเธอรักไอ้วันเธอก็ต้องเลือก รักต้องเลือก
ทหาร นำตัวอ้ายมัน ขึ้นสู่หลักประหาร
ทำไมพี่ทำแบบนี้ ทำไมนะพี่
เหมือนไฟมาเผา เราแทบพัง
จริงใช่ไหม
ยืนบนตราช่าง สุดช้ำ เมื่อเขา มายายเอ่ยยาม มาใช้คำ คู่คม
มันไม่จริงใช่ไหม
ระหว่างรัก ที่ละมุน กับผู้มีคุณ เลี้ยงมา หรือ จะเป็นผัว ใจหมา มันคงไม่สา ไม่สม หรือจะเป็นคน เนรคุณ ผู้ที่เกื้อหนุน มาแต่น้อย ทั้งน้ำข้าว เฝ้าคอย ใจเอ่ยชลอยจะลม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน เชียงขอ
ไม่ อย่า ไม่
พี่
อย่านะพี่ อย่าฆ่าพี่วันนะ
ก็มองเห็นพี่ของน้อง ใจเอ่ยก็ต้อง คืนคม ไม่กล้า ขยับ เท้าย่าง ทั้งสองทาง สองที่ ทางโน้นก็เมีย ทางนี้ก็พี่ สุดเอ่ย เพื่อที่ ทับถม นวลจันทร์คือ ดวงใจ ไม่อยากจะไกล จากเจ้า ห่วงเมียและลูก ของเรา มันช่าง ปวดร้าวอารมณ์ เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้วก็ทุกข์ เหลือที่ ความผูกพัน เขานั้นเป็นพี่ เขาเคย ปราณี เหนียวน้อง จะเลือกแผ่นดิน ที่เราอยู่ หรือ จะเลือกผู้ เป็นพี่ ผู้ชมทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดีแล้วผม ขาดกันวันนี้ พี่กับน้อง เป็นหน้าที่ของ ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกลียดชาวเชียงของ พี่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่นะนวล
พี่ฟ้า พี่จะทำอะไร ไม่ อย่านะพี่ พี่อย่าทำแบบนั้นนะ ไม่ โดนหัวนะ อย่าทำแบบ
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใครแม้แต่คนเดียว
เสด็จพี่
สวัสดี เพื่อความตัวเองพี่น้องหมดเวลาทำการแสดงแบบนี้
ก่อนจะลาขอทำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแวะพา พบกัน ขอรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน นานเหมือนกับเดียวเดียวกิริยาท่าทางและวาจาใดไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมที่เคารพนะถือว่าเป็นการแสดงของเราสอนเราที่เพชรครับท่าน ลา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 สอนรามขอลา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 เขตขอลา
สวัสดีครับสวัสดี
มากเลยสวัสดีครับทุกคนนะ ป่าครับเจ้าภาพมาว่าป่าด้วยครับ สมาร์ท